สวัสดีครับ ผมตัวเทพฟุตบอล วันนี้ผมจะมาสอนการเล่นฟุตบอลยังไงให้โหดเหมือนผมครับ ไปดูกันเลยนะครับ ร้อนจังวะ แล้วกูมาเล่นอะไรตอนนี้เนี่ย โอ้
น้อง
ว่าไงพี่
เล่นบอลไม่กลัวดำเหรอ
ไม่กลัวพี่ดำอยู่แล้ว
อยากขาวไหมพี่มีของดีอะ
อยากครับอยาก
เดี๋ยวพี่เข้าไปหานะ อยากรู้ใช่ไหม
โอเค
เฮ้ยมึงจะเชื่อได้เหรอวะ
เฮ้ยไม่เป็นไรกูอยากขาวอ่ะ
เออกูเตือนมาแล้วนะ
เออเรื่องของกูกูเป็นไรก็เรื่องของกู ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรน้อง
โอ้
รับรองขาว
ขาวจริงเหรอพี่
จริงดิน้องอยากลองไหมล่ะ
มัน ไม่เป็นไรจริงๆนะ
ไม่เป็นไม่เป็นไร
แล้วมันราคาแพงไหมพี่
ไม่แพงน้องราคาสำหรับเด็กนักเรียนเลยได้
พี่ผมขอดูของเลยได้ไหม
ได้ มันเป็นยาของพี่นะพี่คิดค้น มาจากสหรัฐอเมริกา
โอ้
เนี่ยขาวใสไร้สิวผิวสวย
อ๋อ
เราคอยดูนะน้อง
พี่ผม มี before after ไหมพี่
มีน้องน้องอยากดูรูปพี่ไหมพี่เมื่อก่อนพี่ก็กินเหมือนกันตัวเนี้ย
เหรอ
นี่น้อง เนี่ย จากพี่เมื่อก่อนนะน้องดูแล้วมาเป็นพี่ตอนนี้
อืม
พี่กินอันนี้แหละน้องให้พี่ขาวได้ขนาดเนี้ยน้องสนใจไหม
โหพี่ ผมต้องลองแล้วว่ะ มันไม่แพงด้วยใช่ไหม
ไม่แพงน้องราคานักเรียนน้อง
โอเคพี่ ผมจะไปขอตังค์แม่ก่อน
ได้ งั้นพรุ่งนี้ยังไงก็โทรมาบอกพี่แล้วกัน
โอเคพี่ ฮัลโหลครับพี่ ผมสนใจ หนึ่งกระปุกครับพี่ พี่ นัดรับได้ที่ไหนอะพี่ เดี๋ยวผมไปเอานะพี่ แค่นี้นะครับ เจอกันพี่ ขอบคุณครับ เฮ้ย10 โมงแล้ว อืมพี่เขาไม่มาสักทีโทรตามดีกว่า
กินทุกวันเช้าเย็นอย่างละเม็ด
โอเคพี่
มันทำให้น้องค่อยๆขาวขึ้นทุกวันภายใน3 วันน้องขาวแน่นอนพี่รับประกัน
โอเคพี่ ผมไปลองเลยแล้วกัน
อย่าลืมกินนะน้อง
ครับเจอกันพี่
เจอกัน
อืมต้องขาวไม่ได้เว้ย โอ้ยไม่เห็นหัวนม เออ ว่าไงเพื่อน
เฮ้ย ข่าวจะว่าแจ๊บ ทำอะไรมา
กินยาพิเศษมา
เหรอไปบ้านหน่อยเปล่า
ได้บาส
เออ
ได้ได้
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปยัง ไอ้แจมไปเลยแจมไอ้แจม
ไอ้แต้มไอ้แต้มเป็นไร
ไอ้แจม
ไอ้แต้ม
นี่นะครับเป็นผลของการเชื่อโฆษณาที่เกินจริงนะฮะเพื่อนๆ ถ้าจะดูโฆษณาหรือจะซื้อของอะไรเนี่ยนะครับควรต้องดูผลิตภัณฑ์นั้นให้ดีก่อนนะฮะจะได้ไม่เป็นอย่างเพื่อนคนนี้นะครับ ที่อยู่ๆก็เกิดอาการหน้าวูบขึ้นมา ก็ฝากเตือนถึงเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่คิดจะซื้อหรือคิดจะดูผลิตภัณฑ์อะไรที่มันเกินจริงนะฮะก็ต้องดูฉลากหรืออะไรหลาย ๆ อย่างด้วยนะครับ จะได้ไม่เป็นเหมือนเพื่อนคนนี้
ก็คนนี้มันโง่นะ
เล่นอะไรเนี้ย